สวัสดีค่ะ เรามากับน้องหนูนามาจับไส้เดือนกันอนุนาจับเลย ไหนดู
มันยืด
ไหนไหนหนูนาเก่งมากเลย หนูนาจับได้ไหมเดี๋ยวงัดก่อน ไหนดูโอ้โหหนูนาเก่งมากเลยจับไส้เดือน หนูนานี่อีกตัวหนึ่งนี่หนูนา
ไหน
นี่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 เห็นไหมนี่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 ไหนดูไหนดูหนูนาโอ้โหหนูนาเก่งมาก
หนูนาไปตรงนี้
เจอแล้วตัวใหญ่มากเลยหนูนาเห็นไหม ไหนไหน หนูนาเสียมขุดอีกไหม ไหนไหนดูแววขุดให้โอ้โหไหนดูอุ้ยหนูนาเก่งมากหนูนาจับไส้เดือนได้ มา
อือตัวใหญ่จังเลย
โอ้ ยอีหยังได้ตัวหน่อยหน่อยหนึ่งปล่อยปล่อย
ใหญ่มากเลยมันตัวใหญ่มากโอ้
ปล่อยไป
ยเวส
ได้ตัวใหญ่มากก็จางไปเก็บแล้ว
ตัวใหญ่ไหม
ของมันให้จูดึงมากกะทายของกระจ้างยก
มันจะไหน
เออ
แม่เดี๋ยวให้เบียสีหัก
เอ้ย
ไปเลย
ปลาตัวใหญ่ไปเอาอีกเอาอีก
อย่ามาไก่ที่เรามัน
ท่านเบียสีหักแล้ว
นาได้อีกหรือยังคะหนูนาไปให้กำลังใจไปใส่หมวกค่ะ มาพี่โจ้ได้แล้วยัง
หนูดูไปขีดไฟ
เดี๋ยวก็กำลังขึ้นมา
เอ๊ะเป็นไงบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ได้
โอ้ยไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆเทจู อ่ะอ่ะ นั่นไง ได้บ่หลัง
มันตามกัดอยู่
มันกำลังต่ออยู่นูน่านูน่ามันกำลังต่ออยู่ลูก มันได้บอมันมาบอ
บ่บ่ได้
มา
อือตัวใหญ่จังเลย
โอ้ ยอีหยังได้ตัวหน่อยหน่อยหนึ่งปล่อยปล่อย
ใหญ่มากเลยมันตัวใหญ่มากโอ้
ปล่อยไป
ยเวส
ทางนี้เคนจีเก่งมากได้แล้วมามาทางนี้ จัง ไหนดูโอ้โห ตัวใหญ่มากเลย ไปเอาไปเก็บไป ได้อีกแล้วหนึ่งตัว
เบิดเตียง
เบิดเกลี้ยงเลยเอาใส่ใหม่กับน้องหนูนา
เกลี้ยง
เดี๋ยวไปขุดไส้เดือนใหม่นะคะหนูนาไหนไหนไหนเหลือกี่ตัวหนูนาดูก่อน เหลือไส้เดือนกี่ตัวดูก่อน
เกลี้ยง ตัวเดียว
เหลือตัวเดียวอ่ะไปให้พี่เขา จ้าแล้วนี่ก็คือผลงานวันนี้นะจ๊ะหนูนา ได้กี่ตัวได้หนึ่งได้สองได้สามตัวเดี๋ยวเราจะพักเอาแค่นี้ก่อน
เบิดเตียง
เบิดเกลี้ยงเลยเอาใส่ใหม่กับน้องหนูนา
เกลี้ยง
เดี๋ยวไปขุดไส้เดือนใหม่นะคะหนูนาไหนไหนไหนเหลือกี่ตัวหนูนาดูก่อน เหลือไส้เดือนกี่ตัวดูก่อน
เกลี้ยง ตัวเดียว
เหลือตัวเดียวอ่ะไปให้พี่เขา ไหนหนูนาหนูนาพาแววไปดูเขาตกปลากันหน่อยค่ะไหนเขาตกที่ไหนกันคะ ตอนนี้เขาใช้เหยื่ออะไรกันคะน้องหนูนา ไหนดู
กบยางยักษ์ยางแก่หันหาผม
ว่าตอนนี้ใช้เหยื่อปลอมแล้วนะเหยื่อกบอบอบนู่นอีกหนึ่งคน นิสะข้างบ้านเราเอง ไหนเหยื่อไหนเอาเหยื่อขึ้นมาให้ดูหน่อยอ๋อไหนนู่นหนูนาหนูนาก็ยังอยู่กับเหยื่อไส้เดือนของเขา อ่าอันนี้ของเคนจิไหนของเคนจิจิเหยื่ออะไรไหนดูหน่อย
เสือดำ
ตัวอะไรเนี่ย กบดำ อ่ะไปไหนของกัจจังเหยื่ออะไรมาดูก่อน
เจ้าว่ะ
กัจจังไหนกัจจังเอาเหยื่อขึ้นมาดูหน่อย มันขาดเหรอ
มันสูง
อ่ะกำลังสาวมาจ้ะ ไหน ไหนของกัจจังเหยื่ออะไรเอ่ยตัวอะไรเนี่ย กบใช่ไหม กบเป็นตะป้าบ่ยานเอ้ยบ่อยากแท้ เหยื่อมันใหญ่กว่าปลาอีกในนี้ยังมีปลาช่อนใหญ่ด้วยนะเอาให้ได้ปลาช่อนไปอ่ะจัดไปอะโยนอ่ะพี่เทจูโยนฝั่งโน้น
ออกแล้ว
อ่ะกระจังระวังนะจ๊ะไหนอ่ะเขาจะฟาดแล้วนะจ๊ะทุกคน เขาเตรียมฟาดแล้วไปแล้วจ้า
จะเอาไหม
อือหือ
ยังไม่ตาย
นุนาเอาไปไอ้นี่ไว้
เอาไปขัง
เอาไปขังไว้ใช้พรุ่งนี้เขาใช้เหยื่อปลอมแล้ว อืมมาแล้วมาแล้วดิกดิกมาละ โอ้ยมาสิได้อีหยังฟาดลงแล้วก็เอาคืน
ฝ่าเหรียญซื่อๆ
อ๋อฟาดเล่น อ่าโอเคอ่ะไปแล้วนะคะทุกคนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ
ผมไม่เห็นของเขาหรอวะ